ครับหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อของการกำหนดสิทธิ์ของผู้ใช้งานนะครับ ในการกำหนดสิทธิ์ของผู้ใช้งานจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือการกำหนดสิทธิ์ตามระบบ วิธี 2 คือการกำหนดสิทธิ์ตามพนักงานนะครับ วิธีการการกำหนดสิทธิ์ตามระบบนะครับ เราจะเลือกมาที่ข้อมูลของบริษัทก่อน เลือกมาที่ข้อมูลผู้ใช้งานนะครับกำหนดสิทธิ์การใช้งาน แล้วก็เลือกการกำหนดสิทธิ์ตามระบบนะครับ เรามาอธิบายความแตกต่างกันนิดนึงก่อน การกำหนดสิทธิ์ของโปรแกรมนะครับ เราจะมี สองรูปแบบด้วยกัน 1 ก็คือเอาระบบเนี่ยเป็นตัวตั้ง คำว่าระบบเป็นตัวตั้งในที่นี้ก็คือว่าเราจะเลือกระบบก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเลือกว่าในระบบนี้ จะ provide สิทธิ์ให้กับ user คนไหนนะครับคำว่าระบบมันจะยังมีหน้าจอที่เป็นตัว detail ย่อยลงมาว่าในระบบนี้นะครับ มีหน้าจออะไรที่จะเปิดให้กับทาง user คนไหนเนี่ยสามารถล็อกอินเข้ามาใช้งานได้นะครับ อ่ะเราลองมาดูตัวอย่างก่อน การกำหนดสิทธิ์ลับตามระบบนะครับ ผมจะเลือกที่ระบบก่อนนะฮะ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะมีระบบแบ่งเป็นหลักๆ ได้ทั้งหมดเป็น 2 แบบด้วยกัน 1 ก็คือระบบที่เป็นเรียกว่า transaction entry หรือระบบที่ใช้ในการคีย์ข้อมูลนะครับ อาทิเช่น ระบบขาย ซึ่งประกอบไปด้วยหน้าจอของระบบขายต่างๆ ดังนี้ นะครับ เราสามารถวิธีแรกเลือกได้ว่าในระบบขายนะครับ เราต้องการเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะฮะให้กับทางผู้ใช้งานคนไหน นะครับ ตัวนี้คือในระดับของ user ละ user ที่จะสามารถที่จะเข้าสู่ในหน้าจอต่างๆได้ สามารถเข้าไปทำอะไรได้บ้าง เข้าไปเพิ่ม ดูแก้ไข ลบ หรือพิมพ์ได้นะครับ อาทิเช่น อันนี้ผมกำหนดว่าในระบบขายทั้งระบบเลยนะครับ จะ provide สิทธิ์จะให้สิทธิ์กับทาง user ที่ชื่อว่า admin เนี่ย เข้ามาสามารถที่จะเข้ามาดูเพิ่ม แก้ไข ลบหรือพิมพ์ได้นะครับ อันนี้คือวิธีอย่างแรก หมายถึงตัวระบบใหญ่ ทุกหน้าจอในระบบนี้ ผู้ใช้งานคนนี้สามารถที่จะเข้าไป ทำแก้ไขเพิ่มแก้ไขดู ลบต่างๆได้นะครับ เอาใหม่ ถ้าคราวนี้นะครับ ในระบบซื้อมั่งล่ะ ในระบบซื้อผมต้องการแค่ user admin เนี่ยเข้าไปทำงานได้แค่บางหน้าเท่านั้นนะครับ ผมจะเลือกระบบซื้อนะฮะ แล้วก็เลือกว่าuser ที่ชื่อว่า admin เนี่ย สามารถเข้าไปที่หน้าจอใบขอซื้อได้เพียงอย่างเดียว กดเพิ่มข้อมูลนะครับ กดเลือกผู้ใช้งานนะฮะ เสร็จแล้วก็บันทึก นั่นก็หมายถึงว่าผู้ใช้งานที่ชื่อว่าแอดมินเนี่ย สามารถเข้าไปแค่หน้าจอระบบซื้อได้เท่านั้น นอกจากระบบซื้อ ให้เข้าหน้าจอของใบมัดจำด้วยนะครับ ก็กดเพิ่มข้อมูลนะฮะ แล้วก็เลือกผู้ใช้งานขึ้นมานะครับ วิธีการตั้งสิทธิ์แบบนี้นะครับ จะเป็นการเอา ระบบเป็นตัวตั้ง User เป็นตัวตามนะครับ แล้วก็มากำหนดเป็นแต่ละระบบนะฮะ อย่างเช่นระบบบัญชีนะ ถ้าเกิดต้องการให้เข้าได้ทุกหน้าจอ ก็ไม่ต้องเลือกหน้าจอตรงนี้ กดเพิ่มข้อมูล กดผู้ใช้งานเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าในระบบสินค้าเราต้องการ User Admin เนี่ยเข้าไปแค่หน้าจอของใบโอนสินค้าเท่านั้นนะครับ ก็เลือกแค่ระบบ เลือกหน้าจอนะครับ กดเพิ่มข้อมูล แล้วก็เลือกผู้ใช้งานเข้ามานะครับ แล้วก็กดบันทึกนะฮะ วิธีนี้นะครับเราก็จะสามารถทำการ เพิ่มสิทธิให้กับทางผู้ใช้งานคนนี้เข้าไปได้ เราสามารถทดสอบได้นะครับ โดยการที่เข้ามาที่ข้อมูลกิจการนะฮะ ข้อมูลทั่วไปกิจการ แล้วติ๊กเลือกระบบใช้สิทธิ์นะครับ ตรงนี้กดบันทึกเข้าไปนะครับ แล้วเราลองออกจากระบบตัวนี้ดูนะครับ ออกจากระบบปุ๊บนะครับ แล้วผมเข้าระบบใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ เข้าโดย user ที่ชื่อว่า admin นะครับ เข้าระบบมานะฮะ เรียบร้อยปุ๊บ นะครับ จะสังเกตว่าเราจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะฮะ ในหน้าแรกที่ปกติจะมี company status ต่างๆเนี่ยจะมองไม่เห็น จะเข้ามาที่ระบบการผลิตจะเข้าได้ไหม ระบบก็จะขึ้นว่าไม่สามารถเข้าได้นะฮะ ระบบขายล่ะที่เรากำหนดสิทธิ์เอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ใบเสนอราคา จะเข้าได้เนื่องจากว่าเรากำหนดสิทธิ์ให้เขา ระบบซื้อนะครับเข้าไปสั่งซื้อได้ไหม เข้าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด เราเลือกระบบซื้อนะฮะ เป็นใบขอซื้อก็จะสามารถเข้าได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการกำหนดสิทธิ์นะครับ